อันนี้ห้างแถวบ้าน เป็น community mall เลยไปแค่สองป้ายรถเมล์นะ ที่เราจะไปอ่ะ แต่เรียก Grab ตั้งสิบห้ายี่สิบเนี่ย ตรงถนนใหญ่เนี่ยดูดีดูดีนะ แต่ข้างในซอยเนี่ย ดูดิ เหมือนที่ไอเบเนียเลยอ่ะ ข้างนอกเนี่ยดูดีมากเลยแต่ข้างในอ่ะ คนละโลกกันเลยนะ คนที่นี่เขาข้ามถนนตามใจฉันมาก มีสะพานลอยอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ข้าม เหมือนกับว่าเขารับเสด็จหรือไง เขากันถนนน่ะ ไม่ให้รถผ่าน เรารอรับเสด็จไหม ภาษาอังกฤษรับเสด็จเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุลต่านน่ะ
อ๋อทะเล อันไหนยังไม่รู้เลยฮะ receive จะเด็ด <laughs> ไม่รู้รถไฟฟ้าของที่นี่นะเอาเป็นโฆษณาหนึ่งที่ น่าจะไม่มีวันมีที่ไทยเด็ดขาดในโฆษณาเนี่ยมีลุงแก่ที่ขับรถมาทำงานใช่ไหม step แรกคือเปิดกระจก โยนแบบทิ้งขยะก็คือเอาโยนออกจากหน้าต่างเลยอันนั้นก็ไม่เชิงเกี่ยวแต่ step ที่สองคือนั่งทำงานและแอบเล่นเกมไพ่อันนั้นก็ไม่เชิงเกี่ยวแต่ไอ้ step ที่สามคือมีคนเอาเอกสารมาเสร็จแล้วในนั้นเหน็บซองมาด้วยแล้วลุงก็หยิบซองมาอืม เห็นมีเงินอยู่ แล้วทีนี้สุดท้ายฉากก็ตัดไปที่ลุงนั่งอยู่ในคุก งงไหมเหมือนกับว่าเป็นภาพพจน์ของคนรับสินบนไงแต่คนรับสินบนนอกจากรับสินบนแล้วก็อาจจะแบบว่าเป็นคนทำตัวไม่ดีด้านอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ไอ้ภาพรับสินบนแล้วนั่งอยู่ในคุกเนี่ยน่าจะไม่มีวันมีที่ที่ไทยเด็ดขาดแต่ทั้งที่เราเคยมีข่าวว่าจะปราบโกงหรืออะไรแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มันก็เป็นแค่คำพูดสวยหรูเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำถ้าเรามีโฆษณานี้นะว่าแบบใครโกงนะสุดท้ายต้องไปอยู่ในคุกนะก็อยากรู้เหมือนกันจะเป็นยังไงคือออกทีวีเลยนะแล้วจะแบบว่าไงตัวเองก็ยังหน้าด้านโกงอยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่าก็ออกโฆษณาโกงแล้วจะอยู่ในคุกเนี่ยมันจะเป็นไปได้ป่ะ
ยังไงก็ต้องอับอายคนที่บ้านบ้างแหละ
เออเดินหน้าโกงไปแต่มีโฆษณาว่าโกงอยู่ในคุกเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมฉะนั้นก็เลยว่าโฆษณาโกงแล้วต้องไปอยู่ในคุกเนี่ยไม่มีทางมีในไทยเด็ดขาดเพราะว่าของไทยเนี่ยนักการเมืองที่ติดคุกจริงๆเนี่ยมีอยู่คนเดียว <laughs> ในรอบยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
ใครอะ
จะชื่อรักเกียรติสุทธนะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งเสียชีวิตไปแล้วด้วยอีกต่างหากนอกนั้นนะมีข่าวว่าขึ้นศาลแต่สุดท้ายไม่เคยได้เข้าคุกเลยจริงๆเลยสักทีผมก็จำได้ว่าคนเดียวที่เข้าคุกเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เป็นคดีโกงอะไรมากด้วยนะเป็นรัฐมนตรีอะไรเกี่ยวกับสาธารณสุขเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนั่นแหละไม่ได้โกงอะไรมากด้วยนะเข้าคุกอยู่คนเดียวเลย นอกนั้นนะโอ้โหโกงมากขนาดไหนนะสุดท้ายไม่มีใครเข้า
อันนี้ลูกชิ้นปลา อันนี้ chicken nugget อันนี้ใช่ซามโมซ่าไหม เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ น้ำมะพร้าวอันนึง รอกล้วยทอด ที่กำลังทอดอยู่ choco ball อุ้ยอย่าให้ออฟเห็นนะเนี่ย สิบสองริงกิตด้วยรอกล้วยด้วย อันนี้ไงมีน้ำจิ้มด้วย ยังไง นี่ วิ thank you terima kasih
อืม อืมอร่อย
<laughs> เป็นไงอือหือ มันไม่ได้หวานมากอะหวานธรรมชาติ
ก๋วยทอดโอ้ยร้อน
กล้วยทอด อุ้ยร้อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไป bye bye ทั้งหมดแค่สิบสองริงกิตเองอะ ได้มาตั้งเยอะเนี่ยร้อยเดียวเองอะ
ร้อยเดียว
ซื้อกับข้าว รอจำสิ อุ๊ย ลูกแมวอ่ะ ออฟไม่สนใจเลยระวังเหยียบนะ
เดี๋ยวเราเห็นก่อน
สั่งโรตีไปสี่แผ่น เช็คเช็ควิดีโอวิดีโอ <laughs> จริงไปสั่งแล้วเหรอ ทอดนานเหมือนกันนะเนี่ย แต่ที่ชอบนะ ชอบให้มันกรอบๆ ชีโมชีเบมากเลยนะ
เขาบอกอย่างนี้
I don't know what what it is but just I want to try everything <laughs> เขาดูงงๆกับการสั่งของเรา แต่มันเหมือนเป็นกระดูกเนาะ เหมือนเป็นกระดูก
มันจะได้มันจะได้เยอะ
That's all That's all finish ทุกคนจะถามว่ามาจากไหน
<laughs> มาจากไหน
<laughs> ทั้งหมด สามสิบ ริงกิต สองร้อยสี่สิบ บาท เยอะมาก อันนี้คือเสบียง เฉลี่ยถุงละ สี่สิบ บาทเนาะ เนี่ยหลายๆที่อ่ะเขาไม่มีที่ฉีดให้อ่ะ แต่อันนี้เขามีขายที่ฉีดแสดงว่าเขาต้องพกที่ฉีดกันมาเอง มื้อเย็นวันนี้กินแป้งนาน แล้วก็แกงไก่ที่รสชาติเหมือนมัสมั่นไก่ ถ้ามีมันฝรั่งด้วยน่าจะอร่อยเนาะ แต่ว่าเรากินแบบมีอะไรก็กินไป แล้วก็ใส่มะเขือเทศเพิ่มเข้าไป ใส่ผักโขมเพิ่มเข้าไป แล้วก็มีไก่ที่เหลือ แกงนี้มันรสชาติเหมือนมัสมั่นเด๊ะๆเลย แต่อร่อยกว่าด้วยนะ เพราะว่ามันเข้มข้นกว่าไง
เมื่อวานโรตีเหนียวเหนียวหน่อยอันนี้
โรตีถ้าเกิดว่าไปใส่ไมโครเวฟอะมันจะเหนียว
อันนี้ดูเผินๆเหมือนปลากระป๋องเลยนะ อืมเข้ากันมากกว่าโรตีนะ
เหมือนเขาเรียกว่าแป้งนาน
ตั้งนานขนาดต้มนาน
เอออบอบนาน
เห็นจี้บอกว่าที่ยุโรปก็มีแต่แพง
อืม ไม่เคยซื้อเลย
ฝรั่ง
อันนี้สี่แผ่นห้าสิบกว่าบาท ก็ตกแผ่นละสิบกว่าบาท
สิบกว่าบาท
ถ้าเป็นโรตีที่ขายตามร้านข้างถนนทั่วๆไปก็ประมาณแผ่นละสิบสองบาท ก็ใกล้ๆกันนี่หว่า
อันนี้น้ำปลา ไม่ใช่น้ำปลาซาสี เป็นไซรัป
อันนี้คือโมเมนต์เพิ่งเจอตั๋วถูก แต่ยังไม่บอกนะว่าจะไปไหน กำลังจะซื้อ ตึกตัก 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 ในราคาแค่คนละหมื่นเดียวเท่านั้น
หมื่นห้าร้อย
รวมกระเป๋าแล้วด้วย ยี่สิบ กิโล ตื่นเต้นโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนว่าจะไปประเทศนี้
ใช้บัตรเก่าแล้วมันก็เอาแต่หมุนหลายรอบแล้วเราก็เลยเปลี่ยนไปใช้ บัตรใหม่คือ Travel Card แลกเป็นเงินสิงคโปร์ไว้ก็ โอเคตัดไปแล้วเรียบร้อย สองหมื่นเก้าร้อยสิบห้าบาทคนละหมื่นกว่าเท่านั้น
หมี่ห่อหนึ่งนะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะ ให้ทายแล้วเท่าไหร่ ราคาหนึ่งริงกิตเท่านั้น ห่อละแปดบาท ทำไมมันถูกอย่างนี้ เค้กก้อนนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท สิบหก ริงกิต
ดูสิอร่อยไหม อืม เนื้อเค้กก็มีความนุ่มเนียนส่วนครีมไม่ใช่แค่ครีมกากๆธรรมดาแต่เป็นเหมือนนมข้นที่เข้มข้น
อร่อยมากเลยเนาะเนื้อแน่นด้วยเนาะเนื้อแน่นแน่นครีมก็อร่อยแบบเหมือนที่กินที่คาเฟ่เลยอะ
แต่วงเล็บว่าเราซื้อร้านข้างทาง
มื้อนี้ภูมิใจนำเสนอมากไม่ได้ทำเองหรอกนะแต่ว่าจำได้ว่าไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยไม่รู้เรียกว่าอะไรใช่ซาโมซ่าไหมแต่ว่ามันอร่อยมากข้างในจะเป็นไส้คล้ายๆกับกะหรี่ปั๊บอะ
อืม
มีไก่แล้วก็มีแบบเหมือนเหลืองๆจีก็เอาแกงที่เหลือจากเมื่อเช้า
อืม
มันมีน้ำเหลือไง
เออแต่มัน
จะทิ้งก็เสียดาย
อร่อยมากนะแกง
ใช่ แต่รู้หรือเปล่าว่าแกงเนี่ยที่เอาหลายๆอย่างมาผสมกันนะ
อ๋อ
เหมือนแกงเหลือๆมาผสมกันอ่ะ
อืมนี่ก็อร่อย
อืม
แกงก็อร่อย
ใช่
มีกี่ชิ้นเนี่ย
ชิ้นละหนึ่งริงกิตเองนะแปดบาท
โอ้โห
อร่อยและถูกแล้วไม่เพียงเท่านั้นมีอันนี้ด้วย เสี่ยวเปา ไส้หมูแดง นี่
อืม
ชิ้นละ สองจุดสาม ก็ประมาณสิบแปดบาทเท่านั้น แกงปลาที่ทำเองก็คือเอาแกงปลาที่เขามีเป็นแกงมาแล้วอ่ะแล้วก็เติมปลาลงไป แล้วก็ใส่ถั่วงอกใส่มะเขือเทศ
อืม มีคนบอกว่าให้อยากเห็นการ mix อาหารของคุณจี mix แล้วไหนว่าอยู่ที่นี่ไม่ต้องทำกับข้าว
พอดีว่าวันนี้เจอปลาที่ราคาถูกมาก
อื ม
แค่สองชิ้นนะแค่ไม่ถึงยี่สิบบาทอะปลาแบบปลาอินทรีด้วยนะ
อร่อยที่มีกล้อง
ส่วนใหญ่อาหารมันจะไม่มีผักไงมันมีแต่เนื้อปลากับไขมันไงก็เลยต้องใส่ผักลงไปด้วยตอนเช้าเรากินไขมันเยอะแล้วตอนเย็นเราก็ต้องมีกินผักด้วย
อืม โอ้ใช่ใช่ตอนเช้ากินแกงเยอะ
อร่อยไหม
อร่อยแต่รสชาติมันจะจางลงกว่าเดิมเพราะว่ามีน้ำเยอะ
ตกลง อืมใช่ และอันนี้ก็คือของหวานกล้วยทอดกับคัสตาร์ด และนี่ก็คือหมี่ rojak ถุงเดียวนะแต่แบ่งได้สองจานแน่เขาก็ให้ไอ้น้ำ rojak อันเนี้ย มาถุงหนึ่ง คือซื้อ rojak สองสองกล่องอันนี้ rojak อย่างเดียวอันนี้หมี่ rojak เขาก็ให้น้ำมาสองถุง อันนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้ส่วนอันนี้ถุงเดียวแต่แบ่งได้สองคนแน่
เส้นหมี่ อืม น้ำ rojak อร่อยเสมอ มันเหมือน
แต่ว่าน้ำของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะ
อืมอืม
แล้วแต่สูตรนะบางที่ก็ดำดำข้นข้น
ตอนเช้าสีเข้มน้ำตาลเข้มมากตอนนี้สีออกส้มเลย
แล้วก็มีความเผ็ดด้วยนะ
น้ำ rojak ก็ประมาณว่าเหมือนน้ำจิ้มไอหมูสะเต๊ะแต่ว่าข้นน้อยกว่า
แต่ร้านที่นั่งกินอ่ะเมื่อเช้าอ่ะอร่อยเนาะ
อืม อันนั้นเขาแบบกำลังร้อนไงเขาเพิ่งอุ่นมาอันนี้ก็ยัง
อืม
ยังยังอุ่นอยู่จิ๊ดนึง
มื้อเย็นซื้อโรตีเตรียมเตรียมเอาไว้ตุนตุนเอาไว้ ซื้อครั้งหนึ่งก็สี่แผ่น เก็บเอาไว้ แล้วก็ซื้อแกงมา แล้วก็เอาแกงมาอุ่น แล้วเอาโรตีมาอุ่น แล้วก็กินได้เลย อร่อย ถูก ประหยัด Roti canai โรตีสองแผ่นนะ แล้วก็ข้าวราดแกง
อุ่นมาก
อันนี้ห้าริงกิต แล้วก็สองอันนี้สิบห้าริงกิต
มันดูแพงเพราะว่าโอ้โหเนื้อเยอะมาก อันนี้ไม่มีเนื้อเลย
อันนี้จีจีให้ออฟตักเองแหละ มันมีเนื้อด้วยไงแต่ของจีไม่มีเนื้อไง
นี่มันคือไก่
ไก่
ก้อนใหญ่ๆมาก อันนี้ก็ไก่
ไก่เหรอ
ก้อนใหญ่ๆ
เออ แล้วอันนั้นอะไรอ่ะ
มันเหมือนปลาปลากรอบเลยอ่ะ เดี๋ยวกินกัน
โอ้
ปลากรอบหนึ่งด้วย
เหรอ
มีปลากรอบด้วย
อุ้ยถูกนะ ร้อยยี่สิบบาทก็อันละสี่สิบก็ถูกนะ
ก็ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ถูกที่สุด
เออแล้วอร่อยที่สุดด้วย
ตั้งแต่มาก็ เจอเป็นร้านแรกแล้วก็เป็นร้านที่ถูกที่สุด อย่างนี้ก่อน อืม เหมือนไม่อร่อยแต่อร่อยมาก มันมีทั้งความเปรี้ยวแล้วก็ความหวาน มาที่นี่ได้กินแต่ไก่กับไก่นะ แต่ว่าเราก็ชอบกินไก่อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา อืม เขาตั้งชื่อนี้ว่าไก่ราดพริก
นี่โรตี โรตีของจีจีเอาโรตีใส่ไข่ด้วยนะ สองแผ่นแน่ เอามาฝากออฟด้วย จริงๆเขาใช้มือเนาะ อยากใช้มือบ้างว่ะ
มีที่ล้างมืออยู่ใกล้แค่นี้เอง
ไม่
เนี่ยที่ล้างมือ
ไม่ค่อยคุ้น <laughs> มีสามสีนะ แกงสามสี กินแต่แกงก่อน วันนี้เหมือนน้ำพริกเลย อันนี้เหมือนน้ำแกง
นี่อะไร
อันนี้เหมือนซุปถั่ว อันนี้อร่อยสุดเลย แต่ให้น้อยสุดเลย
อ๋อ
ก็คงเป็นแค่น้ำจิ้มหรอเนาะ
ตกลงที่นี่ไม่มีมัตตบะใช่ไหม ไม่ได้กินสักที แต่แบบนี้น่าจะดีกว่ามัตตบะอีกนะ
อืม โรตีอร่อยสุด ห้าริงกิตเองนะ
หรือว่า
โรตีใส่ไข่สองแผ่นนะ ห้าริงกิตก็สี่สิบบาทเองนะ โรตีก็จะมาจีบไก่จากออฟ อืมโคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมากนะ เอาไปทีละนิดก็ได้มั้ง เดี๋ยวมันผสมกัน
เราสามารถเอาโรตีมากินกับกับข้าวปกติได้
จริงๆที่อยากจะเอาโรตีไปใส่กับข้าวมากกว่า แต่ไม่รู้จะสั่งยังไง เพราะเขาเหมือนกับคนละร้านไง
อืม
โอ้โห อันนี้ก็อร่อย อื้อหือ รสชาติสุดยอดมากอ่ะ ยิ่งมากินกับโรตีด้วยด้วยนะ
บังเอิญ
มัน perfect มาก
บังเอิญได้อยู่ในที่ที่มีแต่ร้านกับข้าวโดยไม่ตั้งใจ
มันคงมีไปทั่วอยู่แล้วอะร้านพวกเนี้ย
อ๋อ แต่ต้องหลบๆอยู่ในซอยหน่อยใช่ไหม
อืม
ใกล้ทั้งซุปเปอร์ แล้วก็ร้านกับข้าว
อืม อันนี้จะออกเหนียวเหนียวหน่อย มันไม่เรียกว่าเหนียวหรอกมันเรียกว่าเนื้อแน่น อันนี้จะออกนุ่มๆ อันนี้จะออกแน่นๆ เหมือนเอาไปทอด
โรตีเปล่าๆโรตีไข่นะเปล่าๆกับแกงที่เป็นกับข้าวเนี่ยจะเข้ากันดีที่สุด ดีกว่าแกงที่มากับโรตีเพราะอันนั้นจะจางๆหน่อย
อืม อืม
อันนี้จะข้นๆอันนี้ โรตีสอดไส้ ข้างนอกเป็นโรตีแล้วก็ใส่ ปลากรอบกับไก่ไปตรงกลาง
แกง วันหลังเรากะว่าจะสั่งเฉพาะโรตีใส่ไข่ เสร็จปุ๊บแล้วก็ตักแต่เนื้อสัตว์ ไม่เอาข้าว กินได้อุบาทมาก
อืม อืมไก่มีกระดูกข้างในด้วย
<laughs> ดูหน้าตาเหมือนอร่อยแต่ว่าเหมือนกำลังแคะกระดูกอยู่ ชอบโรตีนี้มากเลยอ่ะ แล้วมันใส่ไข่ด้วยไง มันยิ่งทำให้นุ่มเข้าไปอีกอ่ะ ซื้อชานมเพิ่ม Milk tea with ice ใส่ถุงออฟบอก รู้ไหมว่าอันเนี้ยกี่บาท สองจุดห้า ริงกิต ยี่สิบบาทเองอ่ะ นี่เรากำลังอยู่ในโลกย้อนยุคหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะถามไหมหน้าเหมือนเกาหลีไหม
<laughs>
ตอนไปจ่ายไอ้นี่เขาก็ถามว่า are you come from Korea บอก no Thailand ใช่แล้วพอได้ยิน
อย่านิน
Thailand ปุ๊บเขาบอกสวัสดีค่ะ
นินทาระยะเผาขนมากอะ นินทาที่อื่นกันไหม <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยซื้อที่ไทยอ่ะยี่สิบบาทได้ไหม
แต่เขาไม่มาตรฐานเลยนะครั้งที่แล้วสั่งอันนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่าสามอันนี้สองจุดห้า
อืมแล้วแต่อารมณ์ <laughs>
แล้วอันนี้ไม่ได้บอกว่าเอาไซส์ไหนเท่าไหร่เลยให้แก้วเล็กมาอันนี้
เขาให้ฟรีมั้ง <laughs> อ้าวก็แค่ข้าวอย่างเดียวก็สิบห้า
อืม เป็นไปได้
ปกติมันอาหารมันก็จะมีแปดแล้วก็สิบแล้วก็สิบห้าแสดงว่าเขาให้น้ำฟรี
ก็คือคนที่นี่เขาก็อัธยาศัยดีเขาก็ต้อนรับเหมือนกัน
<laughs> มันจะมีบางร้านที่ milk tea เหมือนที่บ้านเราอะแหละรสชาติเหมือนกันเลย แต่มันจะมีบางร้านที่แบบเป็นชาซีลอนอะโอ้โหอร่อยมาก อิ่มอร่อย
ก็ ความอุบาททั้งหมดได้ถูกห่อไว้ในห่อนี้
<laughs> เอากลับบ้านไปด้วย Terima kasih โอมากาเซ
เออทำไมบังเอิญเหมือนแต่คนที่นี่เขาก็ชอบเกาหลีนะ เพราะว่ามีอะไรที่เป็นเกาหลีเกาหลีหลายอย่างเลยอะในซูเปอร์ก็มีอาหารเกาหลีขาย
อืม
นี่ทายว่าแบงค์ริงกิตนี้อันไหนมูลค่ามากกว่ากันสองใบนี้
อันนี้มากกว่า
ใช่แต่สองใบนี้มูลค่าต่างกันคนละขั้วแต่สีคล้ายๆกันใช่ไหมเสี่ยงหยิบผิดมากอันนี้ห้าสิบริงกิตประมาณสี่ร้อยบาท อันนี้หนึ่งริงกิตแปดบาทเสี่ยงหยิบผิดมาก
เอ้าก็อันนี้มันใบเล็กอ่ะ อันนี้มันใบใหญ่แล้วแถมสวยด้วย
แล้วก็
ใครหยิบผิดก็ตาถั่วแล้ว
มีแบงค์
แต่แบบเซนๆนะ
ที่นี่ดีอย่างคือคือเหรียญเนี่ยเป็นเฉพาะเซนเท่านั้นถ้าเกิดตั้งแต่หนึ่งริงกิตเนี่ยจะเป็นแบงค์หมดเลย อันไหนมูลค่ามากกว่ากัน
อันนี้ เอ้ย อันนี้
ผิด
เพราะว่า อ่ะ ไม่ใช่
อันนี้แบงค์ยี่สิบ
อ๋อเหรอ
ร้อยหกสิบบาทอันนี้แบงค์สิบสีก็คล้ายๆกันอีก
เออนะ
ทำไมมันไม่สลับสีกันบ้างซะหน่อย